ไปดูในส่วนของตัวเลขของผู้ติดเชื้อ และผู้เสียชีวิตในวันนี้ก่อนเนี่ยนะฮะประกาศออกมาตอนเจ็ดโมงกว่าๆผู้เสียชีวิตวันนี้
หนึ่งร้อยเอ็ดรายค่ะ
ยังเกินกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับ
อืม
เตียงเต็มว่ากันว่าล้นไม่พอขนาดไหนออกมาด้านนอกโรงพยาบาล
โอ้นี่มันบริเวณ
ล้นออกมาด้านนอกค่ะ
วันนี้สถานการณ์มันค่อนข้างจะบีบคั้นเรื่องราวของโควิด สิบเก้า เพราะว่าผู้ป่วย ไม่มีเตียงฮะ ไม่มีเตียงจนกระทั่งสุดท้ายแล้วผู้ป่วยบางคนเนี่ยเขาตายอยู่ที่บ้าน
ในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า เราทุกคนต่างใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้าน แต่ไม่ว่าที่ไหนเราก็สามารถเลียนแบบพี่ดอมินิกได้ เรามารู้จักพี่ดอมินิกกันต่อเลยนะครับ
ครั้งหนึ่ง ครอบครัวของดอมินิก ได้เชิญแขกคนหนึ่งมาร่วมรับประทานอาหาร ดอมินิกแยกตัวออกไปทานต่างหาก ภายหลังผู้เป็นบิดาจึงมาทราบว่าที่ดอมินิก ไม่อยากร่วมโต๊ะกับแขกคนนั้นก็เพราะ เขาไม่ได้สวดภาวนาขอบคุณพระเจ้า ก่อนรับประทานอาหาร ดอมินิกได้รับการอบรม ในบรรยากาศด้านศาสนา บิดามารดาสอนให้ดอมินิกสวดภาวนา ขอพระคุ้มครองในเวลาเข้านอน ขอบคุณพระ และขอพร เมื่อเริ่มวันใหม่ ซึ่งดอมินิกได้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่น่าประทับใจอีกประการหนึ่ง ที่ควรกล่าวถึง คือเหตุการณ์ที่ดอมินิกไปรอที่หน้าประตูโบสถ์ตั้งแต่เช้าตรู่ ในวันที่อากาศหนาวเย็นมาก ทั้งนี้เพื่อรอเข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ ซึ่งเป็นพิธีทางศาสนาที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวคาทอลิก
นักเรียนทุกคนทราบใช่ไหมครับว่า โรงเรียนเซนต์ดอมินิกของเรา อัตลักษณ์ของเราก็คือ ขยันศรัทธาร่าเริง การเลียนแบบความศรัทธาตามแบบอย่างของพี่ดอมินิก ไม่ได้หมายความว่า เราต้องเลียนแบบทุกตัวอักษร เพื่อที่จะได้เป็นผู้ศรัทธา ขอคุณพ่อบอสโกพี่ดอมินิกอวยพรทุกคนนะครับ
หลากหลายเรื่องราว เรื่องเล่า ร้อยพัน ต่างร่วมใจกัน ยึดมั่นในคุณความดีคำสอนของบ้านหลังนี้ พวกเรานี้ไม่เคยลืมเลือน